สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะพูดถึง มันเป็นตอนที่ 7 นะฮะ ซึ่งเป็นส่วนที่ 2 หรือภาค 2 ละกันของการ ทำ FS9 Tutor ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ การทำ Flight Planner นะฮะ แล้วก็บทนี้จะพูดถึงการทำ Flight Planner แล้วก็การบิน IFR ด้วยเครื่อง Boeing นะครับ บทนี้เนี่ยผมจะสอนการทำ Flight Planner ก่อน แล้วก็จะอธิบายเรื่อง Waypoint เรื่อง Airway ทั้งหลายนะครับอันดับ แรกเราก็จะไปเลือกเครื่องบินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกสนามบินไม่ต้องเลือกเลยนะฮะ ปล่อยไปอย่างนี้ไม่เป็นไร เราไปคลิกที่ Flight Planner ขึ้นมานะครับ ใน Flight Planner เนี่ยก็จะมีstep การทำงานอยู่ตั้งแต่ 1 จนถึง 5 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เราจะเลือกอันที่ 1 ก่อนก็คือเราจะเลือกสนามบินต้นทางก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกสนามบินดอนเมืองนะครับ ผมก็จะเลือกกรุงเทพ Bangkok แล้วก็ position ที่ starting position เนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าอยากให้เป็น gate นะครับ แล้วรหัสที่เขาเรียกว่าที่จะแท็กซี่ไปเองนะครับ ผมจะเลือก gate 63 gate medium ของสนามบินดอนเมือง ผมก็กดโอเคนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เลือก destination ก็คือปลายทางครับ ในที่นี้ผมจะเลือกสนามบินเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่โอเคครับครับ อันดับที่ 3 ก็จะเป็นเลือก type ของตัว flight plan type ครับ ในกรณีนี้เนี่ย VFR ผมจะไม่พูดถึงแล้ว เพราะเราได้เรียนไปแล้วเบื้องต้นนะครับ อันต่อมาผมจะพูดถึง IFR เลย ก็คือการบินด้วย instrument นะฮะ instrument flight rule นั่นเองครับ อันที่ 4 เราก็จะเลือก high altitude airway นะครับ ในกรณีนี้ก็จะบิน high altitude airway แล้วก็ให้ flight planner ของ FS เนี่ยเขาทำการ fly route ให้เรา automatic นะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าการ fly route ของ FS Planner มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องถูกต้องเสมอไป แต่ว่าในหลักเกณฑ์ของความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราคำนึงถึงเนี่ย เราคำนึงถึง เส้นทางการบินเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ที่เขาเรียกว่า airway นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ transition เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไป airway เนี่ยจริงๆมันก็คือเส้นทางที่ทำให้เครื่องบินเนี่ยสามารถบินไปในทิศทางเดียวกัน คือไม่ใช่บินไปสเปะสปะอยากไปไหนก็ไปนะครับเขาต้องมีถนนให้วิ่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถนนเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกนะครับ ในกรณีที่การไปเชียงใหม่เนี่ยเราจะใช้ถนนที่เรียกว่า Alpha 464 นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็น Alpha 464 หรือเปล่าเนี่ย โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้คำนึงถึงความเป็นจริงมากนักเนี่ย เราจะใช้ FS Planner เนี่ยทำเอาตาม สะดวกเขา ซึ่งเดี๋ยวตอนบิน IVO เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ Airway ที่ใช้ตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าให้รักษา เขาเรียกว่าเส้นทางการบินของตัวเองนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการปรับแต่งในส่วนของ Flight Plan นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นตอนต่อไป ในส่วนต่อไปนะครับ